คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลธนพัฒน์นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่อาคารหลักสูตรการโรงแรมและการท่องเที่ยว ซึ่งได้มีการจัดโครงการสัมมนาวิชาการนะครับในหัวข้อเรื่องฝ่าวิกฤตองค์การปรับตัวอย่างไรให้อยู่รอดถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาทางคณะบริหารธุรกิจในสาขาการจัดการปริญญาโท เอ็ม บี เอ สามสิบ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้มีการจัดโครงการสัมมนาวิชาการเรื่องการฝ่าวิกฤตองค์การปรับตัวอย่างไรให้อยู่รอดถึงปี สองพันยี่สิบห้า ณ อาคารปฏิบัติการหลักสูตรโรงแรมและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดรชัยยง พรหมวงศ์ รองอธิการฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเป็นประธาน และประธานโครงการนายทัศนัยเสงรักษากล่าวรายงาน ที่สำคัญยังได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญวิทยากรในการเสวนาถึงสองท่าน ท่านแรก ดรอมเรศ กลิ่นบัวแก้ว หัวหน้าพัฒนาองค์กรและระบบการบริหารสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์ ในการเสวนาเรื่องมนุษย์เงินเดือนโตหรือตายไปกับองค์กร และอีกหนึ่งท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล สมาชิกวุฒิสภา สัมมนาวิชาการเรื่องผู้นำภาวะวิกฤตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามศาสตร์พระราชา ในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นจำนวนมาก ได้ทั้งความรู้ที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันมากมายกันเลยทีเดียว
ก็เป็นเรื่องของวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เพียงเฉพาะในประเทศไทย แต่ว่าในประชาคมระหว่างประเทศอันเกี่ยวข้องกับปัญหา โคโรนาไวรัส อันเกี่ยวข้องกับปัญหาทางสังคมเรื่องของการเมืองการปกครอง ก็พูดจากันในหมู่ครูบาอาจารย์และก็นักศึกษาที่เป็นความหลากหลายนะครับ ว่าเราจะแก้ไขกันอย่างไร ว่าโดยการเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทว่าโดยเรื่องของศาสตร์พระราชา ทุกท่านก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าได้ร่วมกันอัญเชิญหลักคิดพระราชทานรู้รักสามัคคี เรื่องของความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานี้ การสืบสานรักษาและต่อยอดของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว มาเป็นทิศทางในการแก้ไขปัญหา ขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ที่ได้เชิญชวน ให้ผมได้มามีส่วนในการเสนอความคิดเห็น ในการสัมมนาทางวิชาการกระผมใคร่ขอถือโอกาสนี้ ฝาก ท่านผู้รับชมรายการพ่อแม่พี่น้องประชาชน สร้างความรักสมัครสมาน ในหมู่ประชาชนชาวไทย ใต้ร่มพระบารมีในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ช่วยกันแก้ไขปัญหาของชาติด้วยเหตุและผล อย่ามีความขัดแย้งกันเลย ขอให้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจงหมดสิ้นไป กลับกลายเป็นความรักสมัครสมานเข้ามาแทนที่ เพื่อที่ประเทศชาติบ้านเมืองไทยของเราจะได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความร่มเย็นเป็นสุขสืบไป
เรียกได้ว่าเป็นโครงการสัมมนาวิชาการที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นถึงความรู้ และก็เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไรให้อยู่รอดถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง วันนี้ต้องขอบคุณทางสาขาการจัดการคณะบริหารธุรกิจปริญญาโทด้วยนะครับ ที่ได้จัดโครงการสัมมนาดีๆนี้ขึ้นมา ครั้งหน้าต้องติดตามกันเลยนะครับ ว่ารายการ IPM Update ของเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปอัปเดตเรื่องราวอะไรสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบอลธินพัฒน์แล้วนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี คอดี้พีถังเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า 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 ไว้ลัคกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดี คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับ ทางช่องสวัสดีลายไทย เอช ดี ช่อง Beauty Club เอช ดี และช่องโชว์สีภาค เอช ดี IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ